ดิว วันนี้เราต้องพูดกันให้รู้เรื่องเลยนะ ดีกับฝืนทนคบกันอะ มันไม่มีประโยชน์หรอก
ก็ดีเหมือนกัน วันเวลา มันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นมาเลย แต่สิ่งดีๆอ่ะ ดิวจะเก็บมันไว้ก็แล้วกัน
เห็นก็เสียใจ แรกๆก็คิดว่ามันจะเป็นความรักที่ลงตัว มีความสุข แต่ยิ่งอยู่ไป มันกลับไม่ใช่
เพราะปิ่นไง เพราะปิ่นนั่นแหละที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ปิ่นไม่เหมือนเดิมยังไงอะ
นั่นไง
ปิ่นไม่เหมือนเดิมยังไงอะ
เป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ เห็นไหม พอดิวพูดเรื่องของเราทีไรอ่ะ ปิ่นจะต้องมาลงเสียแบบนี้ทุกทีอ่ะ
นึกถึงอนาคต ถ้าเรายิ่งอยู่ไป มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอะดิว
เพราะพ่อแม่ใช่ไหม พ่อแม่คุณใช่ไหม ที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ แต่ดิวก็เสียใจนะ แต่มันเป็นทางเดียว ที่ทำให้เราสองคนต้องจากกัน แต่ดิว จะเก็บสิ่งดีๆของปิ่นไว้นะ